เร็วที่สุดนะครับ เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ก็ต้องการได้ได้เร็วที่สุด เมื่อคืนนี้ ผมได้รับรายงานด่วนจากท่านเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีว่า ขณะนี้ทางฝ่ายรัฐบาลของสหรัฐได้แจ้งมาว่าเขามีความพร้อมที่จะเริ่ม ที่จะเจรจากับประเทศไทยนะครับ โดยขอให้ นัดหมาย โดยเร็วระหว่าง ประเทศไทยกับผู้แทนของประเทศไทยก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านพิชัยนะครับณขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้สั่งการให้ผม เร่งประสานงานกับทางสถานทูตไทยแล้วก็ทางสถานทูตอเมริกาที่ประเทศไทยด้วยนะครับโดยขณะนี้ได้สั่งการไปแล้วว่าให้ดำเนินการนัดหมายโดยเร็วเพื่อให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังท่านรองพิชัยนะครับได้พบกับหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในเรื่องของการเจรจา การค้าของสหรัฐสามหน่วยไปไปทีเดียวกันเลยนะครับนั้นณขณะนี้ขอเรียนว่าทางสถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีและสถานทูตอเมริกาที่นี่ที่ประเทศกรุงเทพกำลังดำเนินการนัดหมายซึ่ง น่าจะได้โดยเร็ววันนะครับ